สวัสดีค่ะ วันนี้ร้าน nooknand .com นะคะ จะมารีวิวน้ำหอมจาก Love Passport ค่ะ มีด้วยกันถึง สอง คอลเลกชันด้วยกันนะคะ คอลเลกชันแรกนะคะ เขาจะมาเป็นคู่รักแบบนี้เลยค่ะ จะเป็น Love Passport Kiki Claire Juliet นะคะ รุ่นนี้จะเป็น Juliet ค่ะ กลิ่นหอมหวานมีระดับนะคะ สายฟุ้งฟิ้งนะคะ แนะนำตัวนี้เลยค่ะ อีกรุ่นหนึ่งนะคะก็จะเป็น Kiki Claire Romeo นะคะ รุ่นนี้นะคะใช้ได้ทั้งชายและหญิงนะคะ กลิ่นถ้าเป็นผู้ชายใช้นะคะ แนะนำว่าเป็นผู้ชายที่ชอบกลิ่นหวานๆนะคะ แนะนำเป็นตัวนี้นะคะ เขาจะมาเป็นเซตคู่กันเลยค่ะ สินค้านำเข้าจากญี่ปุ่นแท้นะคะ เป็นสินค้าของในเครือ Fish Passport ค่ะ งานจะสวยนะคะ ตัวแก้วหนาค่ะ อันนี้เป็นรุ่น Juliet Kiki Claire นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นรุ่นโรมิโอค่ะ ใช้ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลยนะคะ คู่ที่สองนะคะจะเป็นซีรีส์ Love Letter ค่ะ จะมีรุ่น Juliet Love Letter นะคะ แล้วก็ Romeo Sweet Key ค่ะ เป็นน้ำหอมคู่รักนะคะ ซื้อแยกซื้อคู่ก็ได้ค่ะ Love Letter Juliet นี่นะคะ จะเป็นกลิ่นออกสไตล์ fruity ค่ะ หอมหวานกลิ่นผลไม้นะคะ ไม่เลี่ยนนะคะ หอมตราตรึงค่ะ อยู่ได้นาน หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะ ขวดหนานะคะ สวยทนทานค่ะ มาคู่กับ Romeo Sweet Key นะคะ เป็นน้ำหอมสำหรับผู้ชายสายสปอร์ตนะคะ เมื่อฉีดนะคะ จะรู้สึกถึงผู้ชายสายอบอุ่นค่ะ ซื้อในเทศกาลสำคัญนะคะ หรือซื้อฝากก็ได้นะคะ เป็นของขวัญวันเกิดก็ได้ค่ะ